سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความปราณี ความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆท่านนะครับ พี่น้องครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงของห้องเรียนศรัทธาชนนะครับกับวิชาอัลหะดีษ นะครับสิ่งที่อยากจะให้พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายได้ ประโยชน์มากที่สุดนะครับก็คือ วันนี้เนี่ยนะไม่มีคำพูดใด นะครับ นอกจากคำพูดนั้นเนี่ยเราจะสามารถที่จะตอบโต้และก็ปฏิเสธได้นอกจากคำพูดที่มาจากอัลกุรอานและหะดีษ ไม่มีการกระทำใดที่เราจะ ตำหนิไม่ได้ นะครับ นอกจาก พฤติกรรมที่มีรายงานมาจากอัลกุรอานและหะดีษ นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้มากที่สุดคือวิชาหะดีษหรือในสิ่งที่เป็นคำสอนของศาสนาเนี่ยเราเขาเรียกว่ารับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมนะครับอัลเราะซิวัลไอนคือรับโดยที่ไม่มีการปฏิเสธ เพราะนั้นคนที่เป็นมุมินเนี่ยจะไม่เอาสติปัญญาของตัวเอง นะครับเราเอาอารมณ์หรือความรู้สึกตัวเอง มาพิพากษาคำสอนของศาสนา ในวันนี้เนี่ยนะครับเราจะต้องฟังด้วยกับหูของเราเนี่ยประสาทหูที่ได้ยินเนี่ย รับนำเอาสิ่งที่เราได้ยินที่เป็นคำสอนของหะดีษและกุรอานเนี่ยมาปรับสั่งใช้พฤติกรรมของตัวเรา ถ้าวันนี้หลักการของศาสนาบอกว่าฟังเพลงไม่ได้ หะดีษบอกว่าฟังเพลงไม่ได้ เราจะบอกว่าไม่ใช่หรอกเดี๋ยวนี้สังคมนี้เขาเป็นแบบนี้แล้วเราจะเอาความรู้สึกของเราไปพิพากษาเนี่ยมุรตัดเลยนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ยินแล้วแสดงว่าวันนี้สังคมเราการดำเนินชีวิตเนี่ยมันเปลี่ยนเราแสดงว่าไม่ได้เข้าใจศาสนาบารักัตความเจริญไม่เกิดขึ้นผลพวงที่ตามมาก็คือหลังจากที่เราทิ้งศาสนาแล้วมันมีพฤติกรรมที่เลวร้ายตามหลังมาต้องแก้ไขที่ต้นตอ ใจของเราจะต้องกลับมาอ่านอัลกุรอานใจของเราจะต้องทิ้งเพราะสิ่งเหล่านี้มันทำให้อะไรนะครับมันทำให้ไอ้หูของเรามันถูกปิดกั้นด้วยกับชัยฏอนเพราะนั้นได้ยินเหมือนไม่ได้ยินน่ะชัยฏอนมันอุดหูแล้วเนี่ยใครจะมานาซีฮัตเราก็ได้ยินแต่มันเหมือนไม่ได้ยินก็กลายเป็นหูหนวกไง เห็นเหมือนไม่เห็นก็เหมือนคนตาบอดอะ พี่น้องลองดูสิคนคนหนึ่งเดินจะตกน้ำอยู่แล้วแต่เราไม่ไปช่วยตาเราก็เห็นน่ะ ก็แสดงว่าเราตาบอด นี่นะคือสิ่งที่อิสลามกำลังตำหนิไว้ในอัลกุรอานน่ะ คนที่เหมือนเดรัจฉานเนี่ย ขอโทษนะ คนที่ตาบอดคนที่หูหนวกเนี่ย เขาบอกไอ้นี่มันหูหนวกไม่ได้หนวกหรอกได้ยินแต่ได้ยินแต่ไม่บังเกิดผลนะ ไม่นำพาไปสู่การปฏิบัตินะ เห็นแต่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงได้ยินแต่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เราเหมือนคนใบ้เนี่ยเรารู้แต่เราไม่พูดเราไม่ตักเตือนมันเหมือนคนใบ้ ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่คนใบ้ธรรมดาเขาเรียกชัยฏอนใบ้แล้ว นี่แหละครับที่เราอัลลอฮ์บอกไว้ในอัลกุรอานว่าคนพวกนี้เหมือนสุนัขเนี่ยมันถ้าจะเตือนมันหรือจะปล่อยมันทิ้งไว้สุนัขไว้แล้วมันเหนื่อยมันหอบแหกๆจะทำอะไรมันก็หอบอยู่แล้ว วันนี้คนเรา ไม่ได้คิดไงมีสมองแต่ไม่คิดมันก็เหมือนเดรัจฉานแหละเรากินเราทำทุกอย่างเราไปนู่นมานี่เรามีการเคลื่อนไหวเหมือนกับสัตว์โดยทั่วไปแต่มนุษย์แตกต่างกว่าตรงที่มีสติปัญญาไงแต่เมื่อมีสติปัญญาแล้วไม่คิดให้มันมีพฤติกรรมแยกออกมาจากเดรัจฉานเราก็ไม่แตกต่างแล้วอิสลามยังประนามว่ายิ่งกว่าเดรัจฉานนี่มันหนักกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะคุยต่อเนื่องจากคราวที่แล้วพี่น้อง เราจะคุยต่อเนื่องจากคราวที่แล้วตรงที่เราพูดถึง เรื่องของการ ตะวักกุลเรื่องของการที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเราจะยังไม่ตายกัน นะครับจนกว่าชีวิตของเราเนี่ยจะต้องรู้แล้วก็คิดดีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและผมก็บอกกับพี่น้องไปแล้วด้วยว่าไอ้การคิดดีกับอัลลอฮ์เนี่ยนะครับก็คือการที่เรารู้ว่าอัลลอฮ์ มีความเมตตาเรารู้ว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยโทษแล้วเราจะคิดดีเนี่ยก็คือเหมือนกับเราตะวักกัน การมอบหมายที่ผมบอกกับพี่น้องว่าเราเนี่ยต้องไปให้ถึงการมอบหมายเหมือนกับนก จำตอนที่แล้วที่ผมพูดถึงออกจากบ้านไปทำงานเรารู้ที่ไป เรารู้แหล่งของการทำมาหากินแต่นกเนี่ยมันไม่รู้ว่าไปแล้วจะได้หรือไม่ได้ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาคุยต่อเนื่องกันว่าชาวสลัฟเนี่ย คำว่าสลัฟก็คือกลุ่มชนในยุคแรกๆที่มาก่อนเนี่ย ก็รวมถึงบรรดาซอฮาบะห์ รวมถึงตาบีอีนหรืออัตบะตาบีอีน ในยุค300ปีแรกหลังจากนั้นก็เรียกว่าชาวคอลัฟก็คือพวกเรารุ่นหลังๆเนี่ยเพราะฉะนั้นชาวสลัฟกับความคิดที่ดีของพวกเขาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผมกำลังจะหยิบนำเอาตัวอย่าง นะครับที่มันเกิดขึ้นในอดีตเพื่อเป็นแง่คิดกับเราทั้งหลายมันเป็นเหมือนการเรียนรู้ในทางด้านของประวัติศาสตร์ด้วยแต่นี่คือผลพวงจากการเรียนหะดีษนะครับ เพราะซอฮาบะห์เหล่านั้นนะที่เขาปฏิบัติเนี่ยเขาก็ได้มาจากการเรียนรู้จากท่านนบีเรียนบทหนึ่งของหะดีษเขาก็นำเอาไปใช้จนเกิดประโยชน์อย่างมากมาย ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดเนี่ยนะครับได้กล่าวไว้บอกว่า วัลลซีลาอิลาฮะฆอยรุฮู มาอุติยะอับดุลมุมินุนชัยอันค็อยรันมินฮุสนิซอนนิบิลลาห์ พี่น้องครับ ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดเนี่ยกล่าวเอาไว้บอกว่าขอสาบานต่อผู้ซึ่งไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์ คนคนหนึ่งเนี่ยนะที่เป็นมุมินเนี่ย ไม่เขาจะไม่ได้รับสิ่งใดที่ดีไปกว่าการที่เขาได้ คิดดีต่ออัลลอฮ์ นี่ซอฮาบะห์นะครับเขาคิดว่าสิ่งที่เขามีความคิดที่ดีต่ออัลลอฮ์เนี่ยเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงประทานให้กับเขา มาอุตียะแสดงว่าเขาได้รับจากอัลลอฮ์เนี่ยให้มีโอกาสนะให้มีพฤติกรรมในการคิดดีเพราะฉะนั้นคนที่มีความคิดที่ดีเนี่ยเขาได้รับจากอัลลอฮ์มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเขาที่ซอฮาบะห์เขาเข้าใจอย่างพวกเราล่ะ โอ้ยอย่าไปคิดดีกับมันเลยมันไม่เคยคิดดีกับเราหรอก โอ้คิดดีเหลือเกินนะเป็นคนวิเศษนะเนี่ยเป็นเทวดา เยอะเยอะเย้ยอีก เพราะการคิดดีกับพี่น้องของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องจำเป็นนี่การคิดดีกับอัลลอฮ์คือสุดยอดของความจำเป็นที่จะต้องมีในจิตใจหรือในสมองของเราที่เรียนรู้เรื่องศาสนา เพราะฉะนั้นคำสอนของชาวสลัฟ อับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดสาบานเลยนะครับเป็นการยืนยันว่าสิ่งที่ฉันจะพูดต่อไปเนี่ยมีน้ำหนักนะขอสาบานต่ออัลลอฮ์ซึ่งไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์นะ มุมินเนี่ยนะไม่ได้รับสิ่งใด นะสิ่งที่เขาได้รับเนี่ยไม่ได้ดีไปกว่าการที่เขาได้การคิดดีต่ออัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขารับที่เป็นความดีที่เขาได้รับเนี่ยมันไม่มีสิ่งใดที่ดีไปกว่าการที่เขามีความคิดดีต่ออัลลอฮ์วัลลซีลาอิลาฮะฆอยรุฮู ขอสาบานต่อ ผู้ที่ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ลายุฮซินุอับดุลบิลลาฮิ คือบ่าวคนหนึ่งเนี่ยเขาจะยังไม่คิดดีกับอัลลอฮ์หรอก นะอัลซอนนะอิลลาอะตอฮุลลอฮุซอนนะฮูนอกจากอัลลอฮ์จะต้องให้ความคิดของเขาซะก่อน แสดงว่าคนที่คิดดีต่ออัลลอฮ์ก็แสดงว่าเขาได้ความคิดแล้ว อัลลอฮ์ให้ความคิดให้ความเข้าใจของเขาเนี่ยเป็นริสกีกับเขาแล้ว แสดงว่าวันนี้พฤติกรรมของคนในสังคมที่กระทำความชั่วนะครับแล้วก็หยาบคายคนเหล่านั้นไม่ได้ริสกีไม่ได้ความคิดมาจากอัลลอฮ์แสดงว่าทำไปโดยไม่คิดชัยฏอนเป็นผู้ที่กระทำ เพราะฉะนั้นลักษณะของความคิดหรือความเข้าใจอัลลอฮ์เป็นผู้ประทานให้เหมือนกันนะซาลิกะบิอันนัลค็อยรฟียะดีฮี เพราะอะไรล่ะก็เพราะความดีอยู่ที่อัลลอฮ์ นี่คือสิ่งที่อยู่บันทึกในบันทึก ของหะดีษ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ บอกกับพี่น้องว่านี่คือสิ่งที่เป็นชาวสลัฟเขาคิดกัน เขาผูกพันทุกอย่างเนี่ยไปถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่แหละครับทำไมจะต้องเรียนหะดีษแล้วก็พูดคุยถึงขนาดนี้ก็เพราะว่าเราไม่ได้อ่านอย่างเดียวนะครับ เราอ่านแล้วเราจำแล้วเนี่ยเราเหมือนกับผู้พิพากษาบ้านเรานี่แหละเหมือนทนายอ่ะ ท่องจำมาตรานั้นท่องจำมาตรานี้แล้วก็นำเอามาใช้หักล้างแล้วก็ประกอบอาชีพแต่นี่ศาสนาเราไม่ได้เอามาประกอบอาชีพเราเอามาเป็นสรณะมาเป็นแนวในการดำเนินชีวิตเพื่อให้เราได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ ท่านซะอีดบินจูเบร ซะอีดบินจูเบรก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์ ซะอีดบินจูเบรเนี่ยบอกว่ายะดะอูวะยะกูลเขาพยายามขอดุอาต่ออัลลอฮ์โดยที่เขาพูดว่าอัลลอฮุมมะอินนีอัสอาลุกะ ซิดกัตตะวักกุล เราไม่ค่อยขอหรอกเพราะเราคิดว่ามันไม่ค่อยมีความสำคัญเราขออย่างอื่นแต่ท่านซะอีดบินจูเบรบอกว่าโอ้อัลลอฮ์อัลลอฮุมมะอินนีโอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันเนี่ยอัสอาลุกะขอต่อพระองค์ ขออะไรล่ะซิดกัตตะวักกุลการมอบหมายที่แท้จริงอ่ะ เราขอเหรอถ้าพวกเราขอไหมเนี่ยเราไม่ขอเราขออย่างอื่นคือฉันน่ะอยากรู้แล้วผลบุญของการตะวักกุลการมอบหมายตัวต่ออัลลอฮ์เนี่ยมันได้เยอะแต่เกรงว่าจะไม่ได้ตะวักกุลแท้ๆจริงๆอ่ะก็เลยอัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงโปรดประทานการตะวักกุลที่มันซื่อสัตย์ที่มันเป็นความตะวักกุลจริงๆให้กับฉันด้วยให้ฉันได้สัมผัสเขาเลยรู้ไงว่ารสชาติของการตะวักกุลที่แท้จริงมันเป็นยังไง อัลลอฮุมะอินนีอัสอาลุกะซิดกะตะวักกุลอะลัยกะ การที่ฉันตะวักกันกับอัลลอฮ์จริงๆเป็นยังไงนี่พวกเราตะวักกันกันแบบไหนอ่ะ มีไหมพวกเราตะวักกันกับอัลลอฮ์ เราจะตะวักกันกับอัลลอฮ์ได้ไงในเมื่อเราคิดไม่ดีเมื่อเราคิดไม่ดีตะวักกุลกับอัลลอฮ์มอบหมายต่ออัลลอฮ์ก็ไม่ได้เมื่อมอบหมายต่ออัลลอฮ์ไม่ได้แสดงว่าใจของเราในเรื่องของการอีหม่านมันหายไปบกพร่องนี่แหละครับคือสิ่งที่วันเนี้ยณเวลาเนี้ยเราจะต้องมาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในหัวใจ ทำไมวันนี้คนที่เป็นมุสลิมแล้วยังทิ้งศาสนา ทำไมวันนี้คนที่มีภรรยามีลูกและมีความสุขทุกอย่างภรรยาก็สวยเงินทองก็มีบ้านก็ใหญ่โตยังยอมทิ้งยอมด่าภรรยาก็เพราะว่าหัวใจของเขาไม่ได้นิ่งอยู่กับศาสนาของอัลลอฮ์ไง เพราะฉะนั้นพี่น้องครับวะฮุสนัซซอนนิบิก และขอพระองค์ทรงให้ฉันเนี่ยได้มีความคิดที่ดีต่อพระองค์ได้ทรงโปรดประทานให้กับฉันด้วยฉันอยากได้เหลือเกินความคิดที่ฉันมีเนี่ยที่ดีต่ออัลลอฮ์อยากมี เพราะหลายคนในวันนี้เริ่มต้นชีวิตอาจจะดีต่อมาเนี่ยบางคนบอกว่าจะละหมาดไปทำไมอ่ะ ละหมาดไม่เห็นรวยเลย ทำไมต้องคุมฮิญาบด้วยเหรอฮิญาบไม่เห็นรวยเลย แล้วทำไมต้องซุนนะห์ทำไมต้องซุนนะห์ด้วยซุนนะห์ไม่เห็นรวยเลยคนอื่นเขาไม่ซุนนะห์ทำไมเขามีกินล่ะนี่เป็นคำพูดที่เหมือนกับจะริดดะเลยก็ได้ นะมันก็จะตกมุรตัดเลยก็ได้ เราต้องยะเกณฑ์เราต้องรู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่แสดงว่าใจของเรามันเริ่มที่จะ บอกว่ายังไงดีหัวใจของเราเนี่ยมันตายด้านแล้ว ถ้าเป็นสมองสมองก็ฝ่อแล้วถ้าเป็นตับก็ตับแข็งแล้ว หัวใจของเราตายด้านแล้วครับพี่น้อง กล้ามเนื้อหัวใจมันเริ่มตายแล้วถ้าเป็นตัวจริงหัวใจเนี่ยที่มันจะต้องบีบกี่ครั้งกี่ครั้งต่อวินาทีที่มันรับเอาเลือดดำที่มันวิ่งเข้ามาในหัวใจแล้วฟอกออกไปเป็นเลือดแดงสูบฉีดไปในร่างกายเนี่ยมันเริ่มบีบไม่ดีแล้ว มันเริ่มตายแล้ว กล้ามเนื้อหัวใจด้านนี้ไม่บีบด้านนี้ต้องทำงานหนักด้านนู้นไม่ดีปั๊มแล้วเลือดมันทะลักออกไปลิ้นหัวใจมันเริ่มแปรปรวนแล้ว เพราะฉะนั้นเรากลับมาที่ศาสนาของอัลลอฮ์ เรียนหะดีษแล้วรู้จักนะครับประมวลภาพเหตุการณ์เหล่านี้ นะครับท่านซุฟยานอัสซาวรี รอฮิมะฮุลลอฮ์ ซุฟยานอัสซาวรีเนี่ยเป็นตาบีอีนนะครับกานยะกูล ก็คือท่านซุฟยานเนี่ยเคยพูดเอาไว้บอกว่ามาอุฮิบบุอันนะฮิซาบี มาอุฮิบบุ อันนะฮิซาบียุอิลาอิลาวาลิดี ฟะร็อบบีค็อยรุน ลีมินวาลิดี พี่น้องครับ ประโยคที่เป็นปรัชญา ประโยคที่มันเป็นเรื่องของแนวคิดลักษณะที่ บอกจิตสำนึกของเราแบบเนี้ยสังคมเราไม่ค่อยมีหรอก สังคมเรามักจะพูดคำพูดที่ เป็นเรื่องชู้สาว เป็นคำพูดที่เป็นบทกลอนที่ มันไม่ได้นำเราไปสู่การตักวาต่ออัลลอฮ์มาก เขาบอกว่า ฉันเนี่ยไม่ค่อยชอบหรอก ที่จะคิด นะในความคิดของฉันเนี่ย มีแต่เรื่องของพ่อมีแต่เรื่องของแม่คิดอย่างเนี้ย เหมือนกับเราในสังคมปัจจุบันไงพี่น้องลองดูในแนวคิดของชาวสลัฟเนี่ยคือไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ได้คิดถึงพ่อแม่เขามีอยู่แต่เขาไม่ได้ชอบที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาคิดจะต้องกลับไปหาพ่ออยู่ตลอดเวลาเขานึกถึงอัลลอฮ์เลยเขาสาบานว่า สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาก็คือ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะร็อบบีพระเจ้าของฉันนี่แหละค็อยรุลลีดีกว่าฉันมินวาลิดีดีกว่าพ่อของฉัน แสดงว่าวันนี้ มนุษย์จะต้องคิดนะพวกเราในวันนี้เนี่ยนะครับนี่คือสื่อที่ผมกำลังชี้ว่าชิริกเกิดขึ้นเพราะเหตุนี้แหละ นี่แสดงว่าซุฟยานอัสซาวรีเนี่ยเป็นผู้ที่คิดนะครับแล้วก็ปลุกกระแสสังคมได้เพราะในกระแสสังคมในวันนี้เราปลูกฝังกันมาว่าเราต้องเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์รักพ่อรักแม่จนกระทั่งพ่อแม่เนี่ยนะครับอยู่ในจิตใจของเราเนี่ยยิ่งใหญ่มากเลยครับพี่น้อง ไม่อยากทำให้ท่านเสียใจนะครับเคารพภักดีต่อท่านตายไปแล้วก็ยังทำบุญส่งไปไปเยี่ยมกุโบร์เอารูปมาตั้งติดนี่ไงในความเป็นลูกคิดว่าการทำดีต่อพ่อแม่คือสิ่งนี้มันไม่ใช่ วันนี้ท่านซุฟยานอัสซาวรีถามว่าซุฟยานอัสซาวรีมีพ่อแม่ไหมมี ผมละมีไหมมีพี่น้องมีไหมมีทุกคนมีพ่อแม่หมดอะ เมื่อทุกคนมีพ่อแม่แล้ว ทั้งเราทั้งพ่อแม่ทั้งทุกคนก็ถูกสั่งใช้จากอัลลอฮ์ให้ปฏิบัติหน้าที่แบบนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราหรือคนอื่นหรือพ่อแม่ก็ต้องรักอัลลอฮ์ให้มากกว่าคนที่เป็นพ่อเราก็ต้องรักอัลลอฮ์ให้มากกว่าลูก คนที่เป็นลูกก็ต้องรักอัลลอฮ์ให้มากกว่าพ่อ คนที่เป็นภรรยาก็ต้องรักอัลลอฮ์ให้มากกว่าสามีคนที่เป็นสามีก็ต้องถูกสั่งให้รักอัลลอฮ์มากกว่าภรรยา พี่น้องที่รักในอัลลอฮ์นี่คือสัจธรรมไง ถ้าวันนี้คนที่เป็นลูกรักอัลลอฮ์มากกว่าพ่อก็แสดงว่าใส่ใจในคำสั่งของอัลลอฮ์เนี่ยมากกว่า คนที่เป็นพ่อรักอัลลอฮ์มากกว่าลูกก็ใส่ใจในคำสั่งของอัลลอฮ์มากกว่า ซึ่งทั้งพ่อแม่ลูกพี่น้องทุกคนจะต้องดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะอยู่แล้ว แต่สิ่งนี้ที่คนจะต้องตระหนักมากที่สุดคือคำสั่งของอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นถ้าลูกอยากได้ในสิ่งที่ขัดต่อคำสั่งของอัลลอฮ์พ่อก็ให้ไม่ได้ พ่ออยากได้ในสิ่งที่ขัดคำสั่งต่ออัลลอฮ์ลูกก็ให้ไม่ได้สามีภรรยาอยากได้ในสิ่งที่ผิดต่อคำสั่งศาสนาทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะบอกว่าไม่ได้หรอกเราเนรคุณพ่อแม่ไม่ได้เกรงใจพ่อแม่พ่อแม่สั่งไว้นี่ไงหายนะมาเยอะแล้วพี่น้องเพียงแต่วันนี้คนที่ตายไปเนี่ยเขาไม่เห็นหรอกว่าตายไปในฐานะอะไร แต่ผมจะสะท้อนให้เห็นว่านี่คือสิ่งที่กำลังจะบอกว่าถ้าเรายังจะเกรงใจมนุษย์ โดยต้องฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์มันคือความหายนะครับพี่น้อง หลายคนต้อง จบชีวิตไปแล้วอยู่ในกุโบร์ต้องถูกสอบสวนทรมานเพราะอะไรล่ะก็เอาวาซิยัตของพ่อมาไงแม่เขาสั่งไว้พ่อสั่งไว้ให้ทำแบบนั้นทำแบบนี้แต่ลืมวาซิยัตของอัลลอฮ์ที่สั่งผู้ศรัทธาทั้งหลายให้ไว้ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับคือหน้าที่ของพวกเรากัน มาดูครับพี่น้อง ว่าหัวใจของเราเนี่ยมีบทบาทมากที่สุดต่อการกำหนดชะตาชีวิตของเราว่าดุนยาจะเป็นแบบไหนและอาคิเราะห์จะเป็นอย่างไร นะครับ นกเนี่ย ที่เราเคยบอกว่าปล่อยมันไปแล้วนะนกเนี่ยอยู่ตามสถานที่ต่างๆมันจะไปเรื่อยแล้วจะไปไหนก็ไปไปไหนแล้วมันก็กลับมาที่เดิมของมัน นกมันรู้มันมีพระเจ้าอัลลอฮ์ก็ให้ในสิทธิของมันไปเพราะฉะนั้นวันนี้เราลองดูสิว่าหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับที่จะคุยกับท่านพี่น้องก็คือ หะดีษที่ท่านอุมัร นะครับอุมัรอิบนุคอฏตอบเนี่ย ได้รายงานเอาไว้ แต่ก่อนจะเข้าตัวหะดีษนำพี่น้อง มารู้จัก ประวัติของท่านอุมัรก่อน อุมัรเนี่ยเป็นคอลิฟะห์ท่านที่สอง นะครับเป็นคอลิฟะห์ท่านที่สองเนี่ยท่าน ชื่อเต็มๆเลยนะครับก็ชื่ออุมัร อิบนุคอฏตอบ อิบนุนุฟัยลอัลกุรชีนะครับเป็นเผ่ากุเรชนั่นแหละ กุนยะคือฉายาหรือคนก็มักจะรู้จักก็คืออบูฮัฟส์ นะครับเป็นอามีรุลมุมินีน แล้วก็เป็นผู้ที่มีร่างกายกำยำนะครับร่างใหญ่โตไหล่กว้างตัวสูงขาวนะครับ แล้วก็น่าจะแดงๆ น่าจะขาวๆแดงๆหน้าตาดีนะครับเรียกว่าสีทับทิม เข้ารับอิสลามมานะครับตอนที่อยู่ที่มักกะห์ นะครับก็นานแหละพูดง่ายๆก็เป็นมุสลิมมาแต่ดั้งเดิมอ่ะ ก็พูดง่ายดั้งเดิมมาเขาว่าเป็นมุสลิมมาตั้งอยู่มักกะห์นั่นแหละ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยพูดถึงด้วย ไบนามาอานานาอิมวะอุริดออะลัยยะอุมัร ฉันเนี่ยกำลังนอนอยู่แต่อุมัรมาปรากฏกายอยู่วะอะลัยฮิกอมีซุน มีเสื้อใหญ่ๆมากมายมีคนพูดกันว่าอุมัรเป็นยังไง มีประวัติศาสตร์ความดีที่พูดถึงเรียกว่าเป็นฟาฎออิลของซอฮาบะห์ ความประเสริฐของซอฮาบะห์เนี่ยมีเยอะอุมัรเนี่ยนะครับมีมากมายเลย ท่านเป็นผู้ที่นบีถึงกับบอกว่า วันนี้อัลลอฮ์ให้อิสลามเนี่ย ยิ่งใหญ่เพราะการเข้าของอุมัร เพราะการมาของอุมัร พี่น้องเห็นไหมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดแบบนี้เนี่ยทำให้อุมัรเนี่ยนะครับรู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญหลังจากนั้นก็ทุ่มเทชีวิตของท่านเนี่ยให้กับศาสนาอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นวันนี้คำพูดที่ดีเป็นกำลังใจให้พวกเราได้เหมือนกันครับพี่น้อง คนที่ทำงานศาสนาเนี่ยดีเพราะตอนนี้สังคมได้รับบทเรียนสังคมมีการเปลี่ยนแปลงนะครับบางทีเขาเห็นเราเขามีอิทธิพลเพราะนั้นวันนี้ดาราเนี่ย นะครับคนที่เป็นดาราทั้งหลายเนี่ยบางทีในบทบาทของตัวละครนะครับเรียกร้องคนสนใจในการแสดงมีความสามารถดีแต่พอมาถึงตัวจริงแล้วเนี่ยนะครับกับภาพข่าวที่เบื้องหลังมีความผิดพลาดคดโกงอะไรต่างๆมันจึงสะท้อนให้เห็นว่า มันทำให้ศรัทธาเนี่ยมันเสื่อมลงไปเพราะฉะนั้นวันนี้คนที่เป็นผู้ศรัทธาเป็นครูเป็นคนทำงานศาสนาอยู่ในสังคมเนี่ยนะครับเขาไม่ได้มองว่ารวยหรือจนแต่เขามองว่าวันนี้เรามีเกียรติไหมเมื่อเราสามารถทำตน ให้มีประโยชน์ต่อศาสนาของอัลลอฮ์เราเนี่ยแหละครับได้ผลบุญ วันนี้เนี่ยนะครับภาพของการถ่ายทอดที่เรากำลังเรียนรู้เรื่องหะดีษมาเนี่ยไม่ใช่ผมคนเดียวที่จะได้ผลบุญ ไม่ใช่พี่น้องที่มีส่วนร่วมกับการ เขาเรียกว่าอะไรนะจ่ายค่าสถานีเป็นสมาชิก หรือคณะกรรมการผู้ก่อตั้งผู้รับผิดชอบเนี่ยจะได้ผลบุญเนี่ยตากล้องก็ได้ผลบุญคนทั้งหมดจะได้ผลบุญสถานที่ทุกคนมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเผยแผ่ศาสนาตรงนี้ทั้งนั้น แล้วมันจะเป็นยาริยะห์ครับพี่น้องผมจึงเห็นว่าทุกคนเนี่ยนะครับมีใจให้กับการทำงานศาสนา แม้ไม่ได้มานั่งพูดตรงนี้ทรัพย์ที่ควักออกมาใจที่มาให้มาร่วมกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมันมีความประเสริฐของท่านอุมัรอยู่นะครับผมยังไม่อยากที่จะเข้าไปในหะดีษบทต่อไปเพื่อที่จะคุยกับพี่น้องเต็มๆในครั้งหน้าแต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกกับพี่น้องก็คือ ซอฮาบะห์ทุกคนเลยเนี่ยนะครับนบีพูดนบีชม แต่ละคนเนี่ยนะครับจะมีความประเสริฐนะทางที่ดีนะถ้ามีรายการเกี่ยวกับความประเสริฐของซอฮาบะห์นะจะทำให้พี่น้องได้รับบทเรียนแต่สิ่งนี้ที่ผมกำลังจะนำเสนอมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักในอัลลอฮ์ครับทุกครั้งที่เราอ่านหะดีษเราพูดถึงท่านอุมัรเนี่ย ขยับอีกสักนิดหนึ่งท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ นะครับท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาหรืออับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาเราจะกล่าวถึงซอฮาบะห์เรา ขอดุอาให้กับคนเหล่านั้นสักนิดหนึ่งเป็นจิตสำนึกเป็นมารยาทนะครับเพราะเราในฐานะที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะครับนักการศาสนาที่ทำหน้าที่เราต้องการให้อิสลามมันสวยงามเนี่ยตรงนี้ เราขอดุอาให้กับเขา เวลาเราพูดถึงนักวิชาการในบ้านของเราที่เสียชีวิตไปเนี่ยนะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์ขอดุอาให้กับเขา เราจะเห็นได้ว่าในพื้นบ้านในพื้นเพของคนชาวอาหรับเนี่ยนะครับแม้ว่าจะเหตุการณ์จะเป็นยังไงก็ตามเนี่ยเขาล่ำลากันเขาจะไปเนี่ยเขาจะฝากว่าขอให้มีความสันติขอให้เดินทางปลอดภัยขอให้อัลลอฮ์คุ้มครองเขาจะขอดุอาให้กันมันมีบารักัตในชีวิตอินชาอัลลอฮ์เราได้คุยกันในครั้งหน้านะครับกับหะดีษของท่านอุมัรว่าจะเป็นอย่างไรอินชาอัลลอฮ์สำหรับวันนี้ก็คงฝากพี่น้องไว้ก็หวังว่าเราจะได้รับบทเรียนนะครับจากการเรียนรู้มีจิตสำนึกกับการเรียนหะดีษของท่านนบีนะครับก็ฝากไว้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.